มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาทีคุณพ่อแพทริเซียเดินส่งตัวลูกสาวถึงมือของผู้ชายที่ลูกฝากชีวิตไว้ เป็นงานแต่งที่คนบันเทิงมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะสำหรับบรรยากาศงานฉลองมงคลสมรสแพทริเซียกู๊ดแล้วก็โน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ และใน ไอ จี แฟนคลับแพทริเซียได้เผยคลิปของแพทริเซียกู๊ดวินาทีที่คุณพ่อเจ้าสาวเดินมาส่งตัวลูกสาวถึงมือของผู้ชายที่ลูกฝากชีวิตเอาไว้ อย่างโน้ตวิเศษ บรรยากาศสุดซึ้งค่ะ เจ้าสาวแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ เรียกว่างานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวสวยมากๆ เจ้าบ่าวก็หล่อค่ะ นาทีคุณพ่อแพทริเซียเดินส่งตัวลูกสาวถึงมือโน้ตวิเศษ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับคุณโน้ตแล้วก็คุณแพทริเซียกู๊ดด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ